เครื่องช็อตยุงนะครับ พังแล้วอย่าทิ้ง กับเก็บมาทำใหม่ครับ นี่แบต ถ่านครับ สองจุดสี่ โวลต์ หมดแล้ว เปลี่ยนรางถ่านใหม่ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ แรงด้วยครับ นะ แรงครับ แรง ดูครับ ดู โอ้ย ดูครับ แรงไหมครับ อย่าทิ้งครับ แค่เปลี่ยนถ่าน ไม่กี่บาทเอง ถ่านตัวนี้เป็นถ่าน เดี๋ยวนะครับ ถือมือเดียว คือตัวนี้ตัวโอมพังครับ ครับปลาพัง ตัวนี้พัง ผมเชื่อมใส่ใหม่ครับ ไฟเข้าแต่ไม่มีไม่ช็อตนะครับ คือตัวนี้แน่เลย สันนิษฐาน ตัวไม่กี่บาทเองครับ ตัวนี้ครับ คือผมเอาของตัวนี้แกะตัวนี้ออกมา นี้ เกลือกัด นี้เสียครับ เกลือกัดพังแล้ว เลยถอดมาเปลี่ยนตัวนี้ครับ เป็นตัวเล็กครับ ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ ใช้งานเหมือนเดิม แรงด้วยครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จากเอ็มรถเก่ากุลำปาง